เปิดวาร์ปมิ้มรัตนวดีรับบทเป็นแย้มในภาพยนตร์ธี่หยดถึงกับร้องว้าวหลังเผยอายุค่ะหนังไทยที่เพิ่งฉายเข้าในโรงภาพยนตร์สดๆร้อนๆแล้วมีกระแสดีมากๆอย่างธี่หยดภาพยนตร์ไทยสยองขวัญที่มีกระแสแรงอยู่ในช่วงนี้และอีกหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจอย่างแย้มสาวน้อยผู้ถูกครอบงำหลายคนอาจจะยังไม่รู้มาทำความรู้จักกับเธอกันค่ะ ซึ่งสำหรับมิ้มรัตนวดีวงทองปัจจุบันนั้นอายุ 19 ปี เป็นนางแบบและนักแสดงเริ่มเป็นที่รู้จักของแฟนๆจากบทบาทพรรณษาในละครเรื่องวาสนารักก่อนที่จะรับบทเป็นแย้มในภาพยนตร์ธี่หยดค่ะ ซึ่งหลายคนอาจรอชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในตอนนี้ได้เข้าโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจนกวาดรายได้ไป100 ล้านบาทเพียงเข้าโรงไม่กี่วันนั่นเองค่ะ